สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมดก็จะพามาชิมเป็นชานมไวท์พีชนะคะ แห่งร้านนี้เลยค่ะ ร้านนี้เลยนะคะ อยู่ที่สยามสแควร์นะคะ ตัวนี้นะคะชานมไวท์พีชนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ยังไงเดี๋ยวมดลองเปิดให้ชมด้านในดูนะคะ ตั้งใน นี่ ข้างในนะคะก็จะมีฟองนมนะคะ แล้วก็ จะมีกลิ่นหอมของพีชมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะว่าจะรสชาติออกมาเป็นยังไง อันนี้มดขอความหวาน 100% นะคะ นี่ค่ะเขามาพร้อมกับหลอดที่แบบ ไม่เหมือนใครเลยนะคะ เป็นหลอดแบนๆนะคะ แล้วก็จะมี3ลูก ซึ่งทาง ร้านนะคะ แจ้งว่าตัวนี้นะคะจะทำให้เราได้ลิ้มรสรสชาติของชานะคะ ได้หอมมากขึ้น และที่ร้านนี้นะคะ ใช้นมเป็นนมโคสดแท้ๆด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แพ้นมนะคะ ก็ ไม่สามารถที่จะทานได้ยังไงก็ต้องหลีกเลี่ยงแล้วก็ลองชมก่อนนะคะว่าเราสามารถทานได้หรือไม่นะคะ เรามาเริ่มชิมกันเลยค่ะ ขนาดอยู่ในแก้วนะคะ เรายังได้กลิ่นพีชเลยนะคะ พอชิมนะคะ ก็ได้ลิ้มรสถึงรสชาตินะคะของนมนะคะ แล้วก็มีชา พีชนะคะ ตัวนี้นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ แก้วของเขานะคะก็มีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ ลักษณะที่สวยงามมากๆเลยนะคะ